โอเค เรามาเล่นเกม I am Bread ขนมปัง มีชีวิตก็คือฉันเป็นขนมปังนั่นเอง คือเราเล่นเป็นขนมปังอะ ง่ายๆก็ จากที่ ดูรีวิวมาก็ ยากพอสมควรนะฮะ เกมหาอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องลองเล่นดูเองนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่าฮะ เวลาเราจะไปไหนเราก็กดหมายเลขค้างครับ ตรงหัวมุม เราอยากไปทางไหนเราก็กดค้างครับ กด4ครั้งแล้วก็ไป มันยากจริงๆ แล้วนี่ก็จะเล่นให้ดูแบบ ไป ไป เว้ย เนี่ยดูอะมันเคลื่อนไหวยังไง อยู่ดีๆ ไม่ว่าดี เคลื่อนไหวยาก อ้าว อ้าว หล่นลงมาเลย อ้าว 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 ชโล มีชโล มันว่างี้ เร็ว เร็ว โอ้ เออ โอ้โห รอด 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 ไป ไป ไปข้างหน้าสิพี่ พี่ กระดึบ กระดึบไปข้างหน้า เออ เราจะ ขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ว่า มันมีอะไร เออ ขึ้นมาได้แล้ว ทำ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 ตกกระจายหมดเลย ตกกระจายหมดเลย คือถ้าที่ดูรีวิวมานี่ยังไม่มีใครทำผ่านนะครับ ก็เลยอยากลองดูว่า เราจะไปได้ไกลถึงไหน อ้าว เฮ้ย เอา คือที่ผมโหลดมาเนี่ยเห็นมันน่ารักดีครับ คิดในใจว่ามันน่าจะ เป็นขนมปัง แบบ คิดว่าเล่นง่ายกว่านี้ครับ โอ้โหพอ เจอเข้าจริงๆไม่ง่ายเลยอ่ะไม่ง่ายเลย เออ ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ อะไร ทำไมมันเล่นยากเล่นเย็นอย่างนี้ โอ้โอ้ ขึ้นไปไหม ขึ้นไปไหมลูกพี่ลูกพี่ขึ้นไปไหม เออ เออ อะไรเอา โอ้โหงานเข้างานเข้า งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว อืม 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 โอ้ไม่ เอาเฮ้ยไปทางนู้นดิเออ ขึ้นไป ขึ้นไป เออ โอ้ โอ้ เฮ้ยไปยังไงต่อวะเนี่ย เออ แล้วไปไงต่อครับ อ๋อเราต้องไปให้ถึงขนมปังปิ้งตรงนู้นแน่ๆเลยตรงนี้นี่ ชัวร์ แต่ว่า จะไปยังไงเลยเนี่ย เออ ตกน้ำนี่ไม่น่าจะรอดนะฮะดูแล้วดูจากทรง อึ๊บ อึ๊บ ยากว่ะ เราต้องเป็นสไปเดอร์แมนครับท่านผู้ชม เราต้องเป็นสไปเดอร์แมนครับผม อย่าลงอย่า no อ้าว เออ เออ โอ้โหโมโห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโมโหโมโห ไป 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 ขนมปัง เราจะต้องเป็นที่หนึ่ง เออ ขึ้นมา เอาละ ขึ้นไป ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเอาเอาโอ้โหไกลไกลไกล ไกลเลยไกลเลย โอ้โห รอดมาได้ เอาไหม เออ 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 โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ล่วงไหมล่วงเลยครับจะไปเหลือเหรอ เหลือแล้วขึ้นมาเออ มันเล่นยากจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปทางไหน อ๋อ โอ้ โดนเชื้อราแดกหมดแล้วตาย เออ ไม่ไหวอ่ะยอมแพ้ ไปไกลสุดแค่นั้นแหละ ใครเล่นไกลกว่ากันก็ โพสต์บอกด้วย ไปละ